มาครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูสิว่าศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีเรือดังเรือเล็กจากศรีสะเกษนะครับพอพ่อผู้เด็กบอกว่าขอสู้เที่ยวสามเที่ยวนี้จะจบอย่างไรในเมื่อร่องนั้นกันร่องนั้นกันครับเรือดังเรือจาก ร้อยเอ็ดไปแล้วของแก้วไอ้เจ้าไม่ได้อยู่ร่องนั้นถอยเปิดระเบิดตะทับตาขนตั้งใส่ตาขนตะกันตาขนตะพักขอพ่อผู้เด็กเที่ยวนี้ก่อนขอแสงได้หรือไม่
ไม่ได้ได้ไม่ได้ตายเป็นตายเอาเลยพอพอผู้นี้ได้กา ขอผู้นี้ได้ฉันไอ้สัตว์ยังรู้เราจังว่ายังไงบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไหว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 ไอ้ไอ้ยามันนี่ไอ้ยามันนี่ไอ้ยามันนี่ดีไอ้ยามันนี่ดีบอกว่าผู้นี้ใช้
เอาละเว้ยเรือเที่ยวนี้มันมันกันจริงๆเว้ยท่านผู้ชมอยู่บนฝั่งก็เชียร์เราเชียร์อีกบอกว่าผู้นี้สู้ๆท่านนั้นก็บอกว่าอัญมณีสู้ๆได้ด้วยไม่ธรรมดาเว้ยระหว่างพรพ่อผู้นี้กับแก้วอัญมณี ช่วงสุดท้ายปลายสนามพรพ่อผู้นี้เที่ยวนี้จะสู้ไหวไหวแก้วอัญมณีได้ท่าได้ทีแล้วไม่ไว้ผู้นี้มานี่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 เข้า
เดี๋ยวครับรอสักครู่ครับครับ ครับไอ้คนจะตายก่อนก็คือผู้บรรยายสามท่านนี่นะ ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รอช้า ขออนุญาตตัดสินให้เรือน้ำสาม นั่นก็คือเรือที่อยู่ร่องน้ำสี
สี สี
น้ำเงินเก้า อัญมณีเป็นเรือชนะ เก้า อัญมณีเป็นเรือชนะรับพี่น้อง
ครับก็แก้วอัญมณีได้เข้าไปชิงชนะเลิศประเภทขอนะครับส่วนพรพ่อภูดินก็ได้เข้าชิงอันดับสาม สี่ประเภทขอครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณฝีพายทั้งสองทีมครับ